สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ยายสุดทนแจ้งจับหลานชาย เมื่อเวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีวันที่ 20 ตุลาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าร้อยตำรวจเอกณัฐพงษ์บุญสวัสดิ์รองสารวัตรปราบปรามทำหน้าที่เวรหัวหน้าสายตรวจรถยนต์สถานีตำรวจภูธรสวีจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยดาบตำรวจสมเกียรติชัยนาศักดิ์และ10ตำรวจตรีภูริพัฒน์รักษาพรามผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสวีร่วมกันควบคุมตัวนายเคนามสมมุติอายุ 27 ปีชาวอำเภอสวีจังหวัดชุมพรอยู่ริมถนนข้างหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้สวีพร้อมของกลางเป็นผลปาล์มน้ำมันจำนวน5ทลายวางอยู่ในรถจักรยานยนต์พ่วงข้างฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสวีได้รับแจ้งจากนางยานามสมมุติอายุ 65 ปีชาวอำเภอสวีจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นยายแท้ๆของนายเคผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์ผลปาล์มน้ำมันรายนี้ว่าถูกหลานชายคนนี้มีบ้านอยู่ใกล้ๆกันลักขโมยตัดผลปาล์มน้ำมันมาแล้วรวม 15 ครั้งเริ่มขโมยตัดมาตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาทิ้งช่วงกันประมาณ 2 วันตัดครั้งจนจะหมดสวนแล้วต่อไปจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวปลาอาหารกันสุดที่จะทนกับพฤติกรรมไม่ไหวจึงแจ้งตำรวจจับแม้ว่าจะกล้ำกลืนฝืนทนที่ต้องทำแบบนี้แต่ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบปรากฏว่านายเคได้ขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างซิ่งหลบหนีไปทางน้ำตกโพสาลีจึงเร่งติดตามควบคุมตัวมาได้โดยนายเครับสารภาพว่าลักขโมยตัดปาล์มของยายหรือแม่เฒ่าภาษาใต้เอาไปขายได้เงินมาก็ไปซื้อน้ำอัดลมยาแก้ไอเอามาใส่น้ำกระท่อมเดิมและนำเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพด้วยหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสวีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ